เรียกผู้มา
รับ
ว่าเป็นเรื่องว่าต้องด่วนเพราะมันมีกระบวนแต่จะได้ตามเรื่องว่าถ้าเกิดว่า คนอื่นไม่อยู่เนี่ย
เลขที่ จะได้ดูเลขที่ได้
แจ้งมาทางศูนย์ดำรงธรรมได้โดยตรงด้วยนะคะ
ทราบข้อมูลข่าวสารที่จะร้องเรียนไว้ตั้งแต่ปี 57 นะครับ พอดี จะมาขอทราบความคืบหน้าเพราะระยะเวลามันเนิ่นนานมานานแล้วเป็นเวลา6 ปีกว่าแล้ว
คุณได้ร้องใครครับ
นะครับ ร้องนายสมควร ผู้ประเสริฐนายกเทศมนตรีตำบลสากเหล็กนะครับ
ใน เรื่องอะไรฮะ
คือคอร์รัปชันทุจริตคอร์รัปชันนะครับเป็นผู้รับเหมาเอง
มีผลประโยชน์ทับซ้อน
นะครับ มีผลประโยชน์ทับซ้อนโดยที่เมียเป็นผู้รับเช็คทุกอย่างที่เกี่ยวกับโครงการรับเหมาในเทศบาลตำบลสากเหล็ก โดยอ้างว่าได้หย่าขาดกันแล้วนะครับ แต่คือปปช.ได้มาสอบแล้วอะไรแล้วคือมีมูลเป็นเวลาเกือบ6 ปี6 ปีนะครับก็ตอนนี้ได้ทราบที่เกิดนะครับ แต่ 6 ปีกว่านะครับ
จะยื่นต่อท่านนายอำเภอหรือยื่นต่อคณะกรรมการครับ
ยื่นต่อนายอำเภอครับ นะครับ
ก็เดี๋ยวลงรับในระบบครับ
ครับ
ชุดเนี่ยเพิ่งเข้า
ไม่เป็นไรผม
ก็อยู่ปปชใช่ไหมคะ
เดือนกันยายนนี้เอง
ต้นเดือนกันยา
นี่ไม่
ตอนนี้อยู่ระหว่างตั้งกรรมการสอบสวน
ครับ ก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องสอบสวนเนี่ยเราได้รับ จากผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะที่กำกับดูแลเทศบาล ให้อำเภอเนี่ยซึ่งได้มอบอำนาจให้นายอำเภอในการตั้งคณะกรรมการสอบสวน ประเด็นความผิดที่ปปช.เขาชี้มูลแล้ว
ครับ
เพื่อให้วินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกกล่าวหานั้นเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือไม่และเป็นเหตุต้องพ้นจากตำแหน่งหรือไม่นะครับส่วนในรายละเอียดของการกระทำการทุจริตหรือไม่นั้นอยู่ที่ปปช.ครับไม่ได้อยู่ที่อำเภอนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นประเด็นของอำเภอเนี่ยเพิ่งได้รับหนังสือมาเมื่อต้นเดือนกันยายนนี้เองแล้วเรามีระยะเวลาในการสอบสวนเนี่ยเพียง60วันซึ่งเราจะพยายามเร่งดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับก็ขอยืนยันได้ว่าเราจะสอบสวนไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดครับ
ก็ประเด็นก็คือคู่แข่งทางการเมืองกันมาครับ
ครับ
ครับ
เขาร้องในเรื่องอะไรฮะ
ในเรื่องของมีส่วนได้ส่วนเสีย
แล้วมันจริงหรือเท็จยังไง
มันไม่จริงนะครับ
ไม่จริง
ครับ
ก็ปฏิเสธ
ครับ
แล้วเขาร้องไปที่ปปช.แล้วปปช.สอบยังไงมาแล้วบ้างครับ
ก็ยังอยู่ในขั้นตอนถูกกล่าวหาอยู่
ยังอยู่ในขั้นตอนเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่
ใช่ครับ
แล้วทางอำเภอเขาจะดำเนินการยังไงต่อไปฮะ
ในส่วนของผมนะครับ
ครับ
ก็มีหนังสือมาว่าให้สอบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการมีส่วนได้ส่วนเสีย
เงินส่วนได้ส่วนเสียส่วนใหญ่เขาที่ถูกร้องมันเป็นเรื่องอะไรฮะเรื่องงานรับเหมาหรือเรื่อง
ครับ รับเหมาครับ
รับเหมา
ครับ
หลายโครงการไหมครับ
กี่โครงการผมจำไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
โดยสรุป
มันเป็น 10 ปี
ก็คือปฏิเสธ
ก็ปฏิเสธครับ